คนวันเสาร์ถ้าคุณเป็นคนวันเสาร์หรือว่าคุณมีแฟนค่ะคนรักเพื่อน คนที่คุณอยากเข้าหาเป็นคนวันเสาร์แล้วแล้วก็คุณต้องหยุดนะคะหยุดฟังคลิปนี้ของครูก่อนเพราะว่าครูจะมาบอกค่ะถึงลักษณะนิสัยของคนวันเสาร์การเข้าหาเขาเขาชอบไม่ชอบอะไรฟังให้จบนะคะถูกใจกดใจ คอมเมนต์ได้ว่าใช่หรือเปล่าตรงไหมนะคะอ่ะใครไม่เคยติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับคนวันเสาร์นั้นนะคะบอกได้เลยค่ะว่าเป็นดาวธาตุไฟ เลขเจ็ด วันเสาร์ดาวธาตุไฟพระประจำวันเกิดคือพระปางนาคปรกนะคะคนวันเสาร์นั้นนะคะเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยเอ่อถ้าจะบอกว่าใจร้อนไหมก็ใจร้อนนะแต่เป็นไฟสุมขอนเป็นคนคิดมากคิดเยอะบางครั้งนะคะถามว่าข้างนอกเหมือนไม่คิดแต่จริงๆเขาคิดนะเพราะฉะนั้นคุณอย่าทำอะไรให้เขาไม่สบายใจให้เขาคิดให้เขาระแวงและสงสัยเพราะเมื่อไหร่ที่เขาคิดแล้วเขาจะเปลี่ยนความคิดยาก คือเขาจะคิดวนนะคะถึงแม้จะทำใจถึงแม้จะรู้ว่าเออพอเถอะไม่ควรคิดแต่เขาก็คิดนะคะแล้วคนวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่จริงจังจริงใจคุณอย่าได้โกหกเขาเชียวนะคะเพราะถ้าคุณโกหกเขาแล้วเนี่ยครูพูดตรงๆเลยนะว่าเขาจะไม่เหมือนเดิมเลยค่ะต่อให้เขาพูดดีกับคุณยังไงเขาก็มีความรู้สึกบางอย่างที่เขาจะไม่เชื่อใจคุณอีกเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่อย่าไปโกหกคนวันเสาร์เลยนะคะเพราะเขาเป็นคนคิดมากค่ะสำหรับนะคะในเรื่องของความรับผิดชอบต้องยกให้คนวันเสาร์เลยเพราะคนวันเสาร์นั้นเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงรักครอบครัวรักใครรักจริงและทนด้วย จริงไหมถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เขาไปถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เขาเซโนบอกว่าไม่เอาพอแล้วนั่นคือเขาทนมาสุดแล้วนะคะมันสุดแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นอย่าทำให้เกิดความรู้สึกแบบนี้กับคนวันเสาร์ค่ะคนวันเสาร์เป็นคนที่อดทนสูงชอบอะไรเดิมๆไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะคะเขาจะมี โลกส่วนตัวของเขา สำหรับนะคะถ้าใครมีแฟนมีคนรักสิ่งที่ครูพูดไปทั้งหมดเนี่ยคุณสามารถนำปรับไปใช้ได้เลยหรือว่าแม้แต่เพื่อนก็ตามนะคะเขาชอบคนจริงใจอย่ามีความลับอย่าปิดบังอย่าโกหกจริงใจต่อเขาเขาเป็นคนที่เต็มที่มากแล้วใครที่มีแฟนหรือมีคนรักมีเพื่อนเป็นคนวันเสาร์บอกได้เลยว่าคุณเป็นคนที่โชคดีค่ะเพราะคุณจะมีคนที่ซื่อสัตย์จริงใจและอดทนกับคุณ อ่ะถ้าใครคิดว่าเนี่ยใช่ดวงของคุณนิสัยคุณเลยเป็นวันเกิดคุณหรือว่าแฟนคุณเพื่อนคุณลักษณะแบบนี้ช่วยแชร์บอกเมนให้ครูทราบกันได้นะคะ